อันนี้ก็สองถ้วยแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่มันยังไม่เข้ากัน
โอ้ทำไมมันติดช้อนเอามือช่วยเกลี่ยหน่อยครับ
เดี๋ยวขอหน่อย
ไม่คน
แล้วเดี๋ยวต่อไปคือใส่ซอง ยังไงบ้าง
ต่อไป ก็นะคะ เถาะซองสีส้มนะคะ
อืมส้ม ลงช่องไหนครับ
น้ำสองถ้วย
น้ำสองถ้วยนะคะ
เหมือนผงมันจะเยอะไปนะอันนี้
ลงช่องตรงนี้สองอันนะคะ
ไม่เป็นไร
ใช้มือปั้นเลยแล้วกัน
ช่วยหน่อยช่วยกันหน่อย
เพราะหมูบดเขาก็ใช้มือปั้น
เติมน้ำเข้าไปหน่อยไหมหรือว่าไง
เติมน้ำเข้าไปนะ
อืม
เกิดปัญหานะครับเชฟเกิดปัญหาครับ
เอาน้ำเอาน้ำไหมครับ เชฟ
รู้สึกเหมือนปั้นอะตึ๊กในใส่ในนี้ดิ
อืม
นิดนึงนะ
อืมอืม
ขอคน
อืม อืม
ใช้มีดคนเลย
ไม่ดีนะคะไม่ดี
เสร็จแล้วครับ
อืมอ่ะใส่กลับไปเหมือนเดิมไหมหรือว่าไงอ๋อนี่โอเคแล้วอ่ะใส่กลับไปเหมือนเดิม
เหมือนอะไรบางอย่างนะครับ
เหมือนทรายอ่ะ โอเคอันต่อไปซองสีส้มใส่ตรงไหนครับ
ซองสีส้มใส่สอง
มีกลิ่นพริกไทย
หืม อือหือพริกไทยมันเหมือนมาม่า
มาม่าซองมาม่า
มาม่าหมูสับ
เหมือนมาม่าเป็นผงชูรสนี่
ผงชูรสมาม่า
นี่ค่ะ
อืม
นี่
ใส่ช่องไหนครับ
ใส่สองช่องเลยค่ะ
ฮะใส่สองช่องเลยเหรอ
ค่ะ
อ้าว อืมสองช่อง
เอ้ยไม่ใช่นะคะ
ใช่เหรอตัวบูช่วยดูให้น้องหน่อยครับ
อันนี้ไม่ต้องผสมในนี้ค่ะแล้วค่อยไปเท
เห็นไหมเห็นไหม ดูให้ดีก่อน
ผสมในนี้แล้วค่อยไปเท
ผสมในนี้ดูให้ดีก่อน
นี่ค่ะ ใส่เลยนะคะ
แล้วใช้น้ำเท่าไหร่คะ
สอง สองค่ะ
อืมใส่ให้หมด อืม
ก็ใช้น้ำสองถ้วยนะคะ
อืมใส่เลยค่ะ เหมือนจะสองถ้วยมันจะไม่พอนะเนี่ยเหมือนปริมาณผงมันเยอะนะเนี่ยลอง
อันนี้ต้องการให้เข้มข้นเพราะมันจะต้องเอาไปอบเป็น
อ๋อเหรอโอ้นี่ใส่สามเลยเหรอ
เฮ้ยส
สองครึ่งสองครึ่งอ่ะคนคนคน
องคนก่อน
ขอ
อ๋อเพราะเดี๋ยวมันจะใส่เป็นสองช่องใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันต้องทำให้มันเข้มข้น
ก็ยังถือว่าน้ำไม่เยอะอ๋อโอเคเลยกำลังดีได้แล้วเออตีดีมา
ขอ
อันนี้เป็นเนื้อแป้งหรืออะไรอ๋อแป้งฝาบนฝาล่างใช่ไหม
เนื้อแป้ง ใช่
อ๋อ มันจะเอาไปประกบกัน สันนิษฐานเอานะอ๋อแล้วตรงกลางเป็นเนื้อ เดี๋ยวเราจะเข้าตู้อบ
แบบนี้แหละดีแล้วค่ะเพราะว่าเห็นไหมคะ
ไมโครเวฟ
กลิ่นแป้ง
เนี่ยค่ะ
หืม อืมขอกล้องดูนิดนึงครับอ๋อ
ขอคน
เหมือนคนแป้งกิน
เออเออโอเคเลย
หน่อยขอกินหน่อย
เลย
กินมันสุดแต่ไงมันก็ต้องนำน้ำอยู่แล้วค่ะเพราะดูนี่ค่ะ มันเป็นน้ำน้ำเห็นไหมคะ
อืม
มันต้องเป็นน้ำมันถึง
มาเท ใส่เลยค่ะ
หมูชิ้นหนา
แบ่งสองส่วนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช้ช้อนดีกว่า
สองช่องโอ้ขอทำ
เอามีดดึงออกไปก่อน
โอ้ยปาดค่ะ
ปาดก่อนปาด
มาใช้ช้อนสมมติอันนี้หนึ่งช้อนก่อน
วางไว้ไหนอ่ะ วางไว้นี่
อันนี้หนึ่งช้อน
ขอทำมา
แบ่งในปริมาตรที่เท่าๆกัน
แล้วก็อันนี้หนึ่งช้อน
เฮ้ยเวฟขอทำมา
แล้วก็ อ้าว
ขอทำบ้าง
อันนี้
เวฟคนละช่อง
หนึ่งช้อน แล้วก็
ทำบ้าง
อันนี้หนึ่งช้อน
ทำบ้าง
อันหนึ่ง
เดี๋ยวต้องเกลี่ยนะเกลี่ยให้มัน
เวฟ
เป็นเหมือนอะไรอ่ะ
เพิ่ง ไปอบมันจะฟูหรือเปล่า
เวฟขอทำทีคนละช่องดิ
เกลี่ยให้มัน เหมือนฝาอะไรเออ เกลี่ยยังเกลี่ยยัง เอาเกลี่ยเลยครับเกลี่ยเลยครับ
ใช้ให้หมดแล้วกัน
ให้หมดเลย เอาแล้วเข้าเตาอบนานแค่ไหน
ก็30หรือ40ตาม
เอา
ไมโครเวฟของท่าน
สรุปเราจะเข้าไมโครเวฟทั้งสองส่วนเลยนะก็คือส่วนนี้และส่วนนี้โอเคไหมครับ
แล้วมีดอ่ะ
มีดอยู่ตรง นี้ครับ ใช้มีดทำอะไรครับ
มันเกลี่ยให้มันทั่ว แล้วตอนนี้เหลวมาก อาจจะต้องเคาะเยอะ
โอเคพอแล้วครับไปเวฟดีกว่าไป
เวฟ
สี่อะไรนะ40 วินาทีนะมีสองส่วน
อันนี้ด้วย
อ่ะ
ไป
ไป อ้าวอันนี้เราจะต้องทำตามสูตรที่เขามีให้ ไมโครเวฟ
ต้องปรับเป็นแบบที่มันไม่ย่อยพลาสติกด้วย
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับหลบไปหน่อยนิดนึงหลบหน่อยนิดนึงครับหลบไปนิดนึง อันนี้
เฮ้ยอันนั้นแบบย่อยพลาสติกหรือไม่ย่อยพลาสติก
ไมโครเวฟ แต่ตรงไหนดูตรงไหนย่อยพลาสติกตรงไหน
แม่มันปรับยังไงอะ ที่มันพลาสติกไม่หลอมอะ
โอ้นี่เอาพลาสติก
อ้าว
พลาสติกไม่ละลาย
เข้าไมโครเวฟ
นี่พลาสติกสำหรับ
อะ
เขาบอกให้เวฟ
เข้าเวฟพลาสติก
ใช่ใช่
เขาให้เวฟ
สำหรับเข้าเวฟได้ใช่ปะ
เวฟจะ
แล้วทำยังไงต่ออันนี้40 วินาทีก็ทำมันปกติเลยนะ
ไหนอะ
ไม่แน่ใจลองดู
ลองดูลองดู
40วิเหรอ
auto cook ก่อน
หมุนใช่ไหมหมุน
อันนี้30วิ
ลอง30ก่อนแล้วกัน
เอา 30ก่อนแล้วกันโอเค
ก็ไม่รู้ว่ามัน 60
ไปแล้วครับหมุนแล้วครับ
แต่ความร้อนเนี่ยไม่มันเป็น auto ไม่รู้ว่ามันร้อนพอไหมอ่ะ
มันไม่รู้กี่วัตต์นะ อันนี้ของ ไมโครเวฟของ Electrolux
อาจจะละลายเลยก็ได้ โอ้โหมีควันด้วย
นี่มันเข้า
เอา 8
อันนี้จะหมดเวลาแล้ว
7
เดี๋ยวรอดูต่อ
น่าจะแค่ 30วิก็พอละมั้ง
6 5 4 3 2
กลิ่นออกมาแล้ว
กลิ่นออกแล้วว่า
1 0
อย่าเพิ่งต้อง
ระวังนะ โอ้โหควัน
ร้อนนะ
กลิ่น
ร้อนนะร้อนนะเดี๋ยวเอาจานมาลอง
นี่มัน
กินมัน
อีกทีดีกว่าไป เอาจานมาลองแล้วเดี๋ยวหยิบอันนี้ใส่จานดีกว่า
พลาสติกเกือบย่อย
เพราะ30ก็คงพออ่ะโอ้มันฟูจริงด้วยเนี่ยฟูขึ้นมาแล้ว
โอ้จริงด้วย
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว เอาใส่จานดีกว่าเพราะว่า
ขอทำ
ร้อนมาก
ขอทำ
ถือจานไว้เดี๋ยวพอ
ขอถือ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเราดูไปกลับไปที่เดิมครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมที่ทำการ เอากล่องมาด้วยนะครับกล่องมัน โอเค เห็นหน้าตาแล้ว
น้ำยอด
เป็นไงบ้างรู้สึกมันฟูขึ้นมาไหม
รู้สึก
ดูอันนี้สิดูอันนี้สิ
เฮ้ยฟูจริงไหมเนี่ย
อยากกินดี
อุ่นๆเฟรนช์ฟราย
โอเค step ต่อไปส่วนที่เป็นเฟรนช์ฟรายไปหั่นเป็นท่อนๆใช่ไหม
ขอทำห่อน
ในนี้แล้วกันในนี้
ต้องทำไงครับ
ต้องเช็คก่อน
แล้วตรงนี้มันเฟรนช์ฟรายหรือมันอะไรอ่ะตรงเนี้ย
อันนั้นชีส
อ๋อชีส แล้วเฟรนช์ฟรายทำเป็นเหลี่ยมหรือยังไง
อันนี้
อ้าวใครทำ
ปึ๊ดออกมาแล้ว
หนูขอทำ
โอ้ย เฮ้ยเฟรนช์ฟรายมันมี
หั่นเป็นร่องนะเป็นร่อง
มันมีร่องอยู่แล้วนี่
หั่นตามร่อง
หั่นให้ขาดนะครับ
อุ้ยเหนียว
มีชิ้นแรกมาแล้ว
วางไว้วางไว้
เพิ่งต้องใส่ในนี้ป่ะ
เดี๋ยวบรรจุทีเดียวเลยครับ
ทำอะไรเหรอ
เฟรนช์ฟรายครับอันนี้
แล้วเอาไปทำ
อะไร
ถ้าเฟรนช์ฟรายก็หั่นก็ได้เฟรนช์ฟรายเลย
หั่นดีหั่นดีดี
อ๋อ
ใช่มันทำเป็นร่องมาให้ละเนี่ย
ทำไม่เป็น
ขอลองหั่นหน่อย
เหมือนนะ เนี่ยเหมือนเลเลยเลหนึ่งชิ้นเนี่ยแล้วมานั่งแบ่งกันเนี่ย
อืม
แต่เป็นมันฝรั่ง
อุ้ย เห็นไหมเหนียวมากเลย
อ๋อมันหั่นยากใช่ไหม อธิบายหน่อยครับคนทำ
มันรู้สึกมันอะ
เป็นไงบ้าง
กรอบนอกนุ่มใน
ก็
ก่อนนะ <laughs>
ต้องจับ
อธิบายความรู้สึกหน่อยว่าหั่นแล้วมันหั่นยากไหมโอ้โหมีดก็ไม่ได้คมนะเนี่ย
อืม
อืม
นี่เป็นพลาสติก
กลิ่นมีไหมเป็นไงกลิ่นเป็นไงบ้าง
ก็หอมเหมือนมันฝรั่ง
อ้าวแผนกบรรจุอยากกินสิคะแผนกบรรจุ
ไม่น่ากินเนอะ
แผนกบรรจุเร็ว
อ๋อบรรจุใส่ซอง
ซอง
นี่ค่ะ
ทำเป็นแพคเกจจิ้งมาให้เรียบร้อยแล้ว
ซองค่ะ
เดี๋ยวหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ
มีธง
เราต้องหั่นครึ่งก่อนไหมครีม มันยาวเกินไป
ลองดูถ้ายาวเกินไหมหรือยังไง
ยาว
ไม่ยาวนะ
ไม่ยาวไม่เอาลอง
ใส่หมดเลยนะ
ดูลองดู
ลองดูเลยค่ะลองดู
หั่นแล้วมันจะกลับคืนมาไม่ได้นะ
ยาวๆนี่แหละน่ากิน
ลองยาวดูก่อน
อืม
เฮ้ยว่ะน่ากินว่ะ
ไหน เหมือนไหมน้องครีม ไหนแม่จับ
เฮ้ยล้นล้น
เนื้อเป็นยังไง
อุ้ยยา เหมือนสุดๆเลยอ่ะ
กินนะกินเลยนะ
ยา
ลองชิมดูลองชิมดู
กินได้หรอ
เป็นไงบ้าง
เหมือนมากเลยค่ะ
โอ้โหไม่เอาครับไม่เอาครับ
มันฝรั่ง
เหมือนไหมเหมือนไหม โอ้โห เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อร่อย อร่อยที่สุดที่เคยทำมาเลย
เฮ้ย
ไอ้ที่ทำมามันห่วยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงเหรอ มันเป็นยังไงรสชาติมันเหมือนไหมหรือยังไงมองกล้องหน่อยครับ อธิบายหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ติดฟันด้วยครับ
ติดฟัน โอเคก็น่ารักดีนะโอเคเสร็จเป็นหนึ่งชิ้นส่วนละต่อไป
อร่อยมา ก
ท
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
อ่ะเอาเลยอ่ะ
ำอะไรต่อทำอะไรต่ออ่ะอ่านหน่อย
เอาเบอร์เกอร์ออกเลย
ต่อไปทำอะไรต่อครับ
เบอร์เกอร์ครับ
อ่านน้องครีมเอา
ขอแกะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
แซะแซะแซะออกมา
แซะด้วยมีดนะคะ
แปะแก้ว
อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์ฝาบนและเบอร์เกอร์ฝาล่าง ตรงกลางเป็นชิ้นเนื้อเอามา
ชีสไม่มีเหรอ
วางมาพักไว้พักไว้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยแม่
พักไว้
มีเหรอ
หักไว้หนึ่งชิ้นค่ะ
เนี่ยง้างออกมา โอ้โหนี่เบอร์เกอร์นี้หนามากเลย
อืม
ก็เหมือนขนมปังดีนะโอ้โหเนื้อ นี่มันบิ๊กแม็กมาเนี่ย
อุ้ยร้อนมากเลย
มันต้องหั่นเนื้อด้วยนะ
ร้อน
โอ้เนื้อหนามากเลยอะ
ทำไมอ๋อ
ต้องหั่นเนื้อบางๆค่ะเป็น3ชิ้นค่ะ
หมูพริกไทยดำมาได้ไงเนี่ย
ได้
โอเค ใกล้ความจริงแล้ว
ต้องหั่นเนื้อค่ะ
อ๋อหั่นขนมปังด้วยค่
ฮะ
ต้องหั่นเนื้อกับหั่น
ะ
อ๋อขนมปังต้องหั่นด้วยเหรอเนี่ย
ขนมปัง ค่ะ เอาเฟรนช์ฟรายบรรจุ
ลำบากมากเมนูนี้
นั่น
ก่อนเลยนะคะ
อุ้ยเบา
เมนูที่ลำบากและหอม
เอาหั่นอ่ะหั่นเป็นไหมดูตัวอย่างไหม
ไหน
นั่นแหละอย่างนั้นแหละถูกละ เลื่อยเลื่อยเลื่อยเนาะเลื่อย ยึกยักยึกยักหน่อย โอเคมันเหมือนไส้กรอกเลย เนี่ยดมกลิ่นนี่เป็นไงบ้าง
แป้งเค้กแพนเค้กนี่
อ๋อมันแป้งเค้ก
ๆเนื้อจะให้สะหั่นเป็นสี่โห
ฮะเนื้อหั่นสี่เหรอ
มันไหวเหรอ อืม
นี่
โอ้สวย
อะไรครับ
ดริงก์
ว้าวอันนี้มันเหมือน มันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นเครื่องดื่มหรือเป็นอะไร
แก้ว
เครื่องดื่ม
เป็นเครื่องดื่มน้ำอัดลมนะคะ
อ๋อ โอเคหั่นเนื้อหั่นเนื้อ
ขอหน่อยขอลองหั่นเนื้อ
หั่นเนื้อให้หน่อย
ชอบหั่นเนื้อ
ดริงก์เหรอดริงก์คือเครื่องดื่ม
หั่นแบบเรานะ
อืม
เนื้อเราต้อง
อืม
ค่อยๆทำ
ปลานี่
นี่อะไร
ประณีต
สับมือสับเลื่อยสับไม้
เอ๊แล้วมัน ตอนนี้ซองก็ยังเหลืออยู่เยอะนะเนี่ยต่อไปทำอะไรต่อครับเนี่ย
มันจะมีน้ำกับชีส
ต่อไป เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
อ๋อ ดูหน่อยสิ
ต่อไปนะคะ
ทำอะไรบ้าง
โก้นะคะจะทำ เป็นชีสค่ะ
ใช้ซองสีอะไรคะ
ชีส ทำแป๊บนึงนะคะ
อืม
ต้องตัดอันนี้ด้วยค่ะ
ใช่ต้องตัดแผ่นสีฟ้ามาเดี๋ยวตัด
โอเค
แผ่นสีฟ้านะคะเป็นที่รองของชีสเรามาทำชีสกันก่อนนะคะ
อ่ะ โอเค อืม
ชีสนะคะจะใช้อันนี้ค่ะ
อืม
เป็นตัวใสนะคะชีส
ซองสี
ใช้ซองนะคะ สีนะคะ ไม่ดีบอกเลย
<laughs>
ไหน
ชีสอะ
สีส้มสีส้ม
ส้มอ่ะส้ม
ส้มหรือเปล่า
เฮ้ยอันนี้ไม่อันนี้ส้ม
เหลืองเหลืองนี่อันนี้
อ๋ออ่ะเหลืองอ่ะใส่สามเหลี่ยมอันนี้ใช่ไหม
ชีส
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้มัน
เอาใช้ไปแล้ว
ใช่ไปแล้ว
อ้าว
อ่าแล้วเขาไม่มีเขียนสีแล้วทำไงอ่ะ
งั้นลองใช้อันอื่นไปก่อนอันที่เหลือได้เลยค่ะ
แล้ว drink มันอ่ะเดี๋ยวดูดิ drink
เดี๋ยวเพิ่งดู drinks
สีอะไรเออแล้วก็
drink นะคะสี
อ๋อฮะ
ไม่ได้บอก
ให้พี่ดูให้เออ
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
ไม่ได้บอกอีกแหละ
ดู
รู้แค่ว่า
ซองสีส้มทำซองสีส้มทำซอสมะเขือเทศก่อน
ทำซอส
อัน
ซองสีส้ม
มะเขือเทศ
ใส่ในไหนครับช่องไหนครับ
ไม่ต้องใส่ในช่องไอช่องเฟนช่องนี้แหละช่องเฟรนช์ฟราย
อ๋อโอเคอ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
นี่ค่ะ
น้ำ
อืมแล้วทำไมน้ำมันหกเลอะเทอะอย่างนี้เนาะ
ใส่ไว้ในนี้
อ่าอ่า
ต้องใส่สองถ้วยเหรอ มะเขือเทศซอสมะเขือเทศนี่ต้อง
อ๋อนี่คือ
ใส่สองถ้วยน้ำ
ketchup ป่ะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บ
หนึ่งถ้วยน้ำ
เออสีเหมือนเลยอ่ะ หืมกลิ่นมาด้วยเนี่ย
สองถ้วยน้ำ
กูกลิ่นออกจริงนะเนี่ย
ได้ด้วยนะ เฮ้ยกลิ่นนี้มัน
เหมือนไหม
เอาไว้ขอไม่ทำผสมด้วยอันนี้
ซอสมะเขือเทศนี่นะ มะเขือเทศแท้เลยอะ
อันนี้เนื้อหั่นสีได้ไหมครับเนี่ย
100% เนื้
หั่นให้เสร็จก่อนสิครับ
อเหรอครับ
อืม แล้วเดี๋ยว ketchup ไปใส่ตรงไหนเนี่ย
เนื้อหั่นสีเหรอ เนื้อหั่นสีเหรอ
ดูในกล่องไม่เขียนหั่นได้ไหม
ไม่ต้องตามกล่องก็ได้
อ่าโอเคโอเค ได้ ketchup แล้วทำไงต่อ
ต้องเดาแล้วล่ะค่ะว่าอันไหนอ่ะ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเปิดมาดูสีข้างในก่อน โอเค
เฮ้ยสีมันบอกไม่ได้อะ
ได
ต้องผส้มน้ำถึงจะได้ ไม่ได้
กลิ่นอย่างนี้ชีสแน่นอน แฟนพันธุ์แท้ชีส
แล้วเราใส่ตรงนี้ได้ไหม
ชีสแน่นอนค่ะ
แล้วค่อยเอามา
อันนี้เขาบอกว่าชีสเขาบอกว่าให้ใส่อัน
อันไหนสามเหลี่ยมหรืออันไหน
มีป่ะมีป่ะ
มันต้องไปล้างก่อนหรือเปล่า
เขาบอกให้ใส่สามเหลี่ยมนั้นอ่ะอ้าว
หรือ สามเหลี่ยมไหนนี่เหรอ แล้วไม่แล้ว ketchup เราต้องไว้ตรงไหนเนี่ย เราทาตรงนี้เลยใช่ไหมเบอร์เกอร์เลยใช่ไหมอ่ะทาเลย
ทาเลย
ไม่
ทาเลย
มันต้องทากับบนชีสอะค่ะ
เขาต้องทาบนชีส
อ๋อเอาต้องทำชีสก่อนอ่ะอันนี้ผสมตรงนี้ได้ไหมชีสอ่ะ
ได้
เอานะ
ค่ะ
ขอให้ผสมมีที่ผสม
มันเล็กนะ